สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินจะมา เล่าให้ฟัง ยายพินปลูกเสือพานไว้เยอะเลยเนาะ เขาบอกเสือพานมันแตกหน่อ เสือพานมันแตกหน่อ ยายพินก็รอมานานแล้วจากเสือต้นเล็กๆจนเป็นเสือต้นใหญ่ๆเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเป็นเสือไทยแล้วก็เสือไทยแตกหน่อถ้าเป็นเสือจีนจะไม่มีหน่อยายพินก็ไม่รู้ว่าที่ยายพินซื้อมาน่ะมันเป็นเสือไทยหรือเสือจีน และพอดีวันนี้ เขาบอกว่าเสือเนี่ย ถ้านั่นน่ะเขาผ่าหัวกันได้ ยายพินก็เลยมาดูเนาะ ปลูกเสือไว้คู่กับพริกสมัยก่อนเนี่ย ต้นไม้แพงถอนพริกทิ้งปลูกต้นไม้วันนี้ ต้นไม้ราคามันมา drop ลงหน่อยนึง อ่าเดี๋ยวพริกจะแพงก็เลยถอนต้นไม้ออก ปลูกพริก แต่ยายพินจะบอกว่าต้นไม้ที่ยายพินถอนออกนี่คืออะไรคือเสือพานจ้ะ แต่น่าจะจริงที่ว่าเขาแตกแตกแบบบอนสีบางคนก็บอกว่าเขามีไข่บางคนก็บอกเขามีหน่อยายพินก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันแน่แต่วันนี้ยายพินถอนแล้วล่ะ อยากจะพิสูจน์ให้รู้ว่าเขามีอะไร นี่เลยจ้ะเขาเหมือนหัวหัวบอนสีได้แตกตะลุ่มปุ่มพอกเต็มไปหมดเลย ยายพินจะไปล้างน้ำให้ดูแล้วยายพินก็จะผ่าผ่าแบบบอนสีนะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า ไอ้นี้บอนสีอีกตัวหนึ่งมาเจอพอดี พระโมคคัลลา พระโมคคัลลานะ นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่ ยายพินไม่ได้ปลูกแต่ไอ้นี่อย่างเดียวนะ ไม้สวนอย่างเดียวนะ สมุนไพรยายพินก็ปลูกจ้ะกระชายดูกระชายยายพินนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดู ยายพินก็ปลูกอยู่กับบอนนี่แหละกระชายแคะไม่ออกเลย นี่ดูเนี่ย เอากระชายมาปลูกไว้ต้นหนึ่งมาดูเนี่ย โอ้โห ป้าเอ้ย พ่อจ๋าแม่จ๋าเอ้ย ดินมันน้อยมัน <laughs> กอเดียว ดูกระชายกอเดียวเอาไปล้างน้ำด้วยปะพาพาไปล้างน้ำกัน กระชายกับเสือพาน กระชายเงาน้อยเดียว วันนี้ขยันเนี่ยลุกมาตัดผักแต่เช้าเนี่ย ตัดทุกวันผักอะ อาชีพใหม่จ้ะ อาชีพสำรองเมื่อก่อนทำนา เดี๋ยวนี้ก็ยังทำนาอยู่ แต่ว่าปลูกผักอะ ดูพริกเนี่ย ปลูกต้นไม้นี้คืออาชีพรอง ป้าฉีดน้ำให้หนูบ้าง อวดเพื่อนก่อน พริกต้นนี้ก็เม็ดแดงเต็มเลยนะเนี่ย ป้าอย่าลืมรดน้ำ เนี่ยอาจจะย่างฉีดให้หนูหน่อยเดี๋ยวฉีดฉีดดูถือเองเดี๋ยวป้าฉีดให้หนู อยากรู้อ่ะ กระชายอะหนูใส่ไว้ต้นเดียวหนู ดู โอ้โห อีนี้กระชายกอกอดหรือกระชายเหลืองนะ
โอ้
ไม่ไม่ใช่กระชายพื้นเมืองนะ ถ้ากระชายพื้นเมืองเขาจะป้อมกันนี่ โอ้โห ดู
นะ
ครึ่งกิโลเลยมั้งเนี่ยเอาน้ำออกแล้วเนี่ยเอาเอาเอาดิน
ใหญ่จังเลยเนี่ย
ใครถึงบอกว่ากระชายชอบน้ำกระชายชอบดินชอบยังไง
ป้อมนะหัวยังป้อมเลย
เนี่ย ไอ้นี้ยายพินปลูกไว้ในไอ้นี่จ้ะ ปลูกไว้ในในในแอ่งบอนนี่แหละที่มีกระชายอยู่กอหนึ่งอ่ะ ป้อมดีจังเลย อันนี้กระชายเหลืองกระชายกอกระชายกอกล้วยกระชายกอกอดแล้วแต่จะเรียกกันนะจ๊ะ เป็นครึ่งกิโลเลยไม่ต้องทำอะไรเลย ดูเถอะ พอทำน้ำยาหม้อหนึ่งเลย แต่ให้ดูเสือพาน ป้าฉีดเสือพานนี่หน่อยเดี๋ยวจะผ่าให้ดูว่า ตามันเยอะจริงไหม ดูว่ามันเป็นยังไงกันแน่ปลูกมาหลายเดือนแล้วไม่ยอมมีหน่อสักที แค่นี้แหละขอบคุณมากเลยป้า เนี่ยดูนะ หมดแล้วถึงคิวโดนเชือดละ เชือดแน่เสือ เขาใบเขายุบยุบไงยายพินก็เลยสงสัยว่าเขาเป็นไรแล้วทำไมเขาไม่มีหน่อก็เลยลองขุดขึ้นมาดูโหเพียบเลยจ้ะ แล้วก็จะมาทำการทดลองว่าผ่าเสือต้นนึงไงเราจะได้กี่หน่อกัน เสือพาน รอให้แตกหน่อไม่แตกสักที ของมันต้องลองเนาะของมันลองกันได้จ้ะเนี่ยโอ้โหหน่อยับเลยจ้ะ ตาเสือ เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไง สวัสดีจ้ะ มาเดี๋ยวยายพินจะมาผ่าให้ดูนะจ๊ะผ่าเสือพาน เราไม่ต้องไปเสียดายใบตัดทิ้งไปเลยโอ้ว่าจะเก็บหลอดไว้ ว่าจะเก็บหลอดนี้ไว้ไม่ได้เก็บเลย ทิ้งเลย วันนี้ฆ่าเสือด้วยมือเปล่าเลยฆ่าเสือด้วยมีดเลย ไหนนะ มาลองกันเลย โอ้ ตัดจะยอดเทียนไปเลย <laughs> แก ยายพินเอ้ยทำอะไร ไอ้นี้ไอ้เสือตัวมันใหญ่ไงใช้มีดเล็กๆกลัวจะไม่ได้ผล นี่ถอยมาใหม่เลยมีด เป็นมีดที่ดีที่สุด โดนลูกตาจึกเลยอันนี้เก็บไว้จอม มันนับกัน ว่าเราจะได้กี่ตาโอ้โห ปาดตานี้อีกตาแต่แกมีดความคมของมีดยายพินนะเนี่ย เขาขายเขี้ยวเสือไฟ อีนี้ยายพินขายจะไอ้ทำไอ้นี่ขายได้เขี้ยวเสือพาน หั่นให้แบบมีตาทุกอันเลย เราจะได้ไม่ต้องกลัวพลาดเนี่ย รอมันนานแล้ววันนี้รอที่แกมีงอกแกไม่ยอมงอกกันสักที ฉันก็จำเป็นต้องทำแบบนี้ โหดจริงอะ แล้วจะเอาเขียงมาทำไม เอามาแล้วไม่ใช้นะใช้ซะหน่อย มีดเลยโดนไป ลูกกระตาเมื่อกี้เนี่ยที่แคะ มีตานี่อีก รู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่เนี่ย แกนี่โหดจริงยายพินเสือพาเนี่ยยังกล้าสับเลย สมัยก่อนแกสับแต่ทหารพรานในนี้แกกล้าสับเสือพรานแล้วเลยยายพิน แกนี่มันโหดจริง ได้กี่ตา ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบตา ได้ยี่สิบตาจ้ะแล้วยังเหลือนี่อีกเพียบเลยเนี่ย ที่หัวที่ที่เนี้ยถ้าเราแคะออกอีกก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เขาเขามีตาอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย อีกตาสิ ไหนๆก็ จัดการเจ้าแล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองตา อีกหนึ่งเดือนมาเจอกันว่าจะได้เท่าไหร่ ของจริง โอ้ ยางน่าดูเลยเสือ เสร็จแล้วเราก็ไปล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำแล้วก็มาทาปูนแดงแล้วก็ชำจ้ะ ง่ายๆใสๆ คุณจ้ะ บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ อะไรนะทำสามนิ้วยังไงนะ สามนิ้วยังไงนะผมรักคุณงี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ทำอย่างนี้นะ มือมันลำบากเยอะนิ้วหงิกไปหมดเลยไม่รู้ว่ามือหรือเท้า <laughs> ยายพินก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ได้ยี่สิบสองชิ้นจ้ะ